สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพาไปเที่ยวที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และเมื่อเรามาถึงสังขละบุรีแล้ว อีกจุดหนึ่งที่ไม่ควรจะพลาดก็คือ ถนนคนเดินสังขละบุรีค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าใครได้มาถนนคนเดินสังขละบุรี อีกอาหารชนิดหนึ่งจะต้องชิมให้ได้ก็คือหมูจิ้มจุ่มพม่าไม้ละหนึ่งบาท เดี๋ยววันนี้ตามคุณรตีไปดูนะคะว่าที่ถนนคนเดินสังขละบุรีเนี่ยเขามีอะไรให้พวกเราได้ชิมกันบ้าง หรือมีอาหารอะไรให้พวกเราได้รับประทานกันบ้าง ตามคุณรตีไปดูเลยค่ะ ดูร้านนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหมูจิ้มจุ่มพม่าค่ะ ดูที่เขาจัดเตรียมไว้ ไม้ละหนึ่งบาท มีหลายร้านนะคะ ตั้งเรียงรายกันอยู่แถวเนี้ย ที่อยู่ติดติดกันมาก็มีร้านนี้อีกนะคะ อันนี้เขาบอกเจ้าแรกในอำเภอสังขละบุรี ร้านยาใจหมูจิ้มจุ่มพม่า นี่ค่ะสวัสดีจ้า โอ้ยดูค่ะ ไม้ละหนึ่งบาทนะคะ โอ้น้ำจิ้มอร่อยมากร้านนี้นะคะ ดูด้านนี้ เขาก็มีโต๊ะให้นั่งอย่างเงี้ยค่ะ มีหม้อมีกระทะอย่างเงี้ย จิ้มจุ่ม จุ่มไว้เลย มีกับแกล้มนะคะ ใครชอบเผ็ดก็มีกระเทียมมีพริกขี้หนู ว้าว ดูด้านนี้ ผลไม้ปานนี่แม่ค้าสวยสวย เนี่ยเห็นไหมคะ ดูฝั่งนี้ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บ นี่ก๋วยจั๊บ ดูค่ะ ฝั่งนี้กระเพาะปลา กระเพาะปลาไก่ฉีก ด้านโน้นเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ อุ้ยอาหารเยอะเลย อาหารเยอะมากนะคะ ส้มตำก็มี มันฝรั่งทอด โอ้ดู น่าทานมากนะคะ ดูด้านนี้
กินผักทอด
ร้านนี้ขนมจีนน้ำยาหยวก โอ้ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย ทอดทอดหยวก
จอครับ
อ๋อ
บาบาได้บาได้อันนี้หัวปลีครับ
เออว่าแล้ว
ถั่วงอก
ถั่วงอกหัวปลี
ครับ
โอ้ดูน่าทานมากเลย
มีมีอันนี้
อันนี้เผือก เผือกไหม
ฟักทอดครับฟักเขียวครับ
ฟักเขียว ว้าว อุ้ยน่าชิมมากเลย <laughs> ดูขนมจีนเขามีผักทอดเนี่ยยำข้าวซอยยำขนมจีนหมูจุ่ม <laughs> จิ้มจุ่มไม้ละหนึ่งบาทอร่อยมาก
จิ้มเลย
<laughs> เดี๋ยวมะม่วงน้ำปลาหวานอืม ดูค่ะ โอ้ยดูค่ะ โอ้โห น่าทานมากเลย เนี่ยค่ะ ดูน้ำปลาหวานมาเป็นกะละมังเลยน้ำลายไหลไหมคะ <laughs> แม่ค้าก็สวยค่ะมีแต่คนสวยๆคนเมืองนี้ คนมอญใช่ไหมคะ คนมอญก็คนไทยดีเละก็สวยเหมือนกันเนี่ยมีให้ชิมด้วยนะคะ อันนี้โรตีค่ะ เดินอ้อมไปฝั่งโน้นเลยค่ะทีนี้ โอ้ถนนคนเดินอาหารการกิน เยอะแยะเลยค่ะมีหลากหลายให้เลือกสรร เยอะจริงๆอ่ะดูฝั่งนี้ ดูค่ะของกินเยอะมาก มีสองล็อกค่ะ ด้านโน้นด้วยเอาเข้าล็อกนี้ก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้ขนมหวาน มีสาคูไส้หมู อันนั้นเมี่ยงมั้ง อันนี้เมี่ยงคำนี่เมี่ยงคำเมี่ยงคำ โอ้ยน่าทานมากเลย อันนี้ข้าวต้มข้าวต้มมัด ขนมเทียน ดูฝั่งนี้ โอ้ของกินเยอะค่ะของกินเยอะมาก โรตี ปลาเผา เมี่ยงเมี่ยงคำ เมี่ยงคำเมี่ยงคำ เยอะมาก บอกชิมได้นะคะอันนี้ลูกชิ้น อันนี้ขนม โอ้ยนี่ ขนมไข่หงส์ไข่อะไรคะ อ๋อเขาบอกอร่อยสามลูกยี่สิบ โอ้ยของกินเยอะมากนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวแถวเนี้ย ต้องมานะคะอาหารเยอะมากโอ้อันนี้แกงหน่อไม้ดูค่ะ โอ้ยเหมือนหน่อไม้อ่อนๆเลย ตำสารพัด นี่ค่ะด้านโน้น ข้าวโพดปิ้ง ข้าวโพดนึ่งข้าวโพดต้ม อันนี้อาหารยำไก่แซ่บ โอ้ โอ้สารพัดเลยค่ะของกินเยอะมากค่ะ ดูลูกชิ้น โอ้ของกินเยอะ เกี๊ยวแซ่บ ฝั่งนี้ปลาทอด เลยค่ะ ดู ผักผลไม้ อันนี้ไก่ทอดวังกะ ดูโอ้ยอาหารการกินเยอะมากค่ะ เยอะจริงๆกินไม่หวาดไม่ไหว อันนี้แกงเลียงแกงใหม่ๆสดสด ฝั่งนี้เป็นยำ นี่ร้านยำค่ะ ร้านยำที่หอยแครงหอยนางรมอ่ะไปดูด้านโน้น ดูด้านโน้นค่ะโอ้ไส้กรอก คนรอคิวยาวเลยค่ะ ดูไส้กรอก อ่ะไปเดินเดินดูฝั่งนี้ค่ะ เดินดูฝั่งนี้ว่าเป็นยังไง อันนี้ อันนี้ขนมเบื้องค่ะ ขนมเบื้อง ผลไม้สดผลไม้ดองมีหมด ลูกชิ้น อู้ของกินเยอะมากเลยค่ะ ของกินเยอะจริงๆ นี่ค่ะเต้าหู้ปลาเต้าหู้เส้น จ๋อปู ฝั่งนี้ขนม ผลไม้สด ไก่ย่าง ว้าว ด้านนี้ไก่ทอด โอ้เยอะเยอะค่ะ อันนี้ น้ำมะพร้าวปั่นผลไม้ปั่น ขนม โอ้ดูของกินเยอะจริงๆนะคะ ร้านนี้เป็นร้านยำ ฝั่งนี้ ไก่ย่าง ลอตเตอรี่มีทุกที่นะคะ อันนี้ทอดมันปลาเด้ง ทอดมันหัวปลี ปลาสร้อยแดดเดียวทอด นะคะ ดูดูด้านโน้นค่ะไข่นกกระทา โอ้อันนี้หมูกรอบไก่ย่าง อันนี้น้ำผลไม้ปั่น เครื่องดื่มค่ะ อันนี้พวกน้ำน้ำหวานต่างๆ อันนี้ไก่ย่างส้มตำโอ้มี มีให้เลือกสรรมีให้เลือกรับประทานได้อันนี้พวกข้าวแกงนะคะ แกง อันนี้ก็ขนมจีนปลาทูไก่ยอ แล้วก็อาหาร พื้นเมืองเจ็ดอย่าง อาหารพม่าค่ะเขาบอก เดินไปเรื่อยค่ะหมูทอดเสียบไม้ อันนี้ไอศครีมค่ะ ขนมครกค่ะ นี่ขนมครกขนมบ้าบิน ใช่ไหมคะขนมครกชาววัง นะคะกำลังทำร้อนๆเลย อันนี้สลัดค่ะ ด้านนี้ขนมหวาน อู้อาหารการกินเยอะมากนะคะเยอะจริงๆเนี่ย ที่ถนนคนเดินอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะอยู่ติดกับตลาดสดเทศบาลสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะคะมาตอนค่ำๆเลยค่ะบ่ายสี่โมงเป็นต้นไป